กราบนมัสการค่ะพ่อครูดิฉันกักสร้อยแก้วรักพงษ์อโศกค่ะ ตั้งแต่มาอยู่กับพ่อครู30กว่าปีแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรมากมาย ได้เรียนรู้โลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกพ่อท่านพาไปเราไปชุมนุมทางการเมืองพ่อพาไปเสือมิพ่อพาไป อยู่ในชุมชนที่เราเดือดร้อนเราไปทำเรื่องอาหารเรื่องอะไรพ่อครูพาไปหมดซึ่งไปเรียนรู้โลกวิทูรู้แจ้งโลกเราจะเป็นผู้อยู่เหนือโลกเราต้องชัดเจนว่าเราจะฆ่ากิเลสยังไงพ่อครูสอนเรื่องจรณะ15วิชา8เราก็เข้าใจเรื่องแยกกายแยกจิตก็เข้าใจ เรื่อง ธรรมนิยามโลกมีโลกไม่มีก็เข้าใจเหลือแต่ทำไม่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นที่ผู้พ่อครูสอนเข้าใจหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยาก จะขอบคุณพ่อครูอย่างมากที่ดิฉันฝึกฝนมาก็หลายปีแล้วก็เข้าใจที่พ่อครูสอนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตนี้มันไม่มีอะไรแล้วนอกจากลดละกิเลสไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วโลจีก็เป็นอย่างนั้นเราก็เข้าใจไม่สงสัยอะไรในโลกนี้และโลกหน้าค่ะ แล้วชีวิตนี้ก็จะมอบให้กับศาสนาไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าศาสนาแล้วก็จะลดละกิเลสต่อไปอะไรที่มันดับไปแล้วก็หมดไปแล้วก็เหลือสิ่งที่ยังไม่มีก็ตัดก็เจียนต่อไปจนกว่ามันจะหมดจนกว่าเราจะได้อรหันต์และนิพพานค่ะแล้วทีนี้ชีวิตก็จะฝากไว้กับศาสนาเพราะครอบครัวก็ไม่มีแล้วค่ะทางบ้านก็ไม่มีห่วงก็ต้องภาคเพียรลดละกิเลสตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นจนกว่าเราจะหมดกิเลสค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ